ทั่วโลกกำลังจะใช้ CBDC ผลสำรวจธนาคารกลางกว่า 94% ทั่วโลกครับกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการนำ CBDC มาใช้ครับ วันนี้นะขอนอกเรื่อง Bitcoin สักเล็กน้อยนะครับต้องพูดถึงของ CBDC เพราะว่าจำเป็นและก็สำคัญมากๆเกี่ยวกับโลกของเราแล้วก็ทุกๆประเทศด้วยนะครับในเรื่องของการเงินครับถามว่าเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin ไหมมันมีความเกี่ยวโยงกันเพราะว่ามันก็มีส่วนเรื่องของบล็อกเชนเหมือนกันนะครับ การสำรวจใหม่จากธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศครับหรือว่า BIS นะครับชี้เห็นว่าธนาคารกลางส่วนใหญ่กำลังสำรวจความเป็นไปได้ครับในการออกสกุลเงินดิจิทัลของตนเองอย่าง CBDC นะครับ BIS ครับสำรวจธนาคารกลาง 86 แห่งทั่วโลกโดยพบว่า 94% ของผู้ตอบแบบสอบถามครับสังเกตว่าพวกเขามีส่วนร่วมในงาน CBDC บางรูปแบบเมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้ครับพวกเขาระบุว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ทำงานเกี่ยวกับ CBDC ทั้งแบบใช้ทั่วไปและใช้งานระหว่างองค์กร ที่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งจำกัดเฉพาะธุรกรรมขนาดใหญ่ระหว่างสถาบันการเงิน อีกทั้ง BIS ครับยังกล่าวอีกว่าการสำรวจบ่งชี้ว่าธนาคารกลางมีแนวโน้มมากขึ้นเลยนะฮะที่จะออก CBDC ครับใช้งานระหว่างองค์กรที่ได้รับอนุญาตในอีก 6 ปีข้างหน้า จากจำนวนธนาคารกลางที่ระบุว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะเริ่มออก CBDC ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจมี CBDC สำหรับใช้ทั่วไป 6 สกุลนะครับแล้วก็ CBDC ใช้งานระหว่างองค์กรที่ได้รับอนุญาต 9 สกุลที่จะเข้าถูกจัดนะทำขึ้นสู่สาธารณะในช่วงปลายทศวรรษนี้ครับ ผลการสำรวจของ BIS ครับใกล้เคียงกับตัวเลขที่รายงานโดย World Economic Forum หรือว่า WEF นะครับในเดือนเมษายน ทาง WEF ครับซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศในสวิตเซอร์แลนด์ครับที่มุ่งเน้นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนครับได้ระบุว่ามากกว่า 98% ของธนาคารกลางของโลกเนี่ยกำลังวิจัยทดลองนำร่องหรือว่าปรับใช้ CBDC นะครับ WEF ครับยังคาดการณ์ว่าอาจมี CBDC ที่ใช้งานอยู่ 24 สกุลด้วยกันภายในปี 2030 ครับผม เรื่องนี้สำคัญมากและคุณผู้ชมครับคุณรู้ไหมครับว่าประเทศไทยคือหนึ่งในกลุ่มแรกนะครับที่มีการร่วมกันทดลองวิจัยในเรื่องของ CBDC และรู้ไหมครับอันนี้ต้องถามเลยนะย้ำๆนะรู้ไหมครับว่ามันมีการ ทำระบบเสร็จแล้วทดลองวิจัยเสร็จแล้วทดสอบการใช้แล้วถึง3รอบ และผลออกมาน่าพอใจและข้อมูลนี้มีอยู่ในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่หลังจากนะฮะหลังจากก่อนที่รัฐบาลใหม่อย่างเพื่อไทยจะขึ้นมารับตำแหน่ง จากนั้นไม่มีการพูดถึงอีกเลยนะครับแม้ว่าระบบนี้เป็นระบบที่ดีต่อรัฐแล้วก็ประเทศมากๆจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องของข่าวของเงินดิจิทัลอะไรก็ไม่รู้มีซูเปอร์แอปต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้งที่สิ่งนี้คือสิ่งที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกและไทยคือกลุ่มแรกครับที่เป็นผู้นำในการริเริ่มเรื่องเหล่านี้ด้วย น่าคิดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ ทั้งที่ CBDC คือสิ่งที่สามารถทำให้รัฐเนี่ย ควบคุมการทุจริตนะฮะคอร์รัปชัน การเงินการโอนเงินต่างๆ งบประมาณต่างๆนะรวมถึงป้องกันการรั่วไหลนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมทุกธุรกรรมได้อย่างแม่นยำมากๆน่าแปลกนะครับลองเก็บเอาไปคิดดูที่สำคัญครับลองแวะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารกลางของเราด้วยนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับคุณจะเห็นเลยครับว่ามีข่าวเกี่ยวกับ CBDC อยู่รวมถึงมีรายการใน YouTube ของทางธปท.นะชื่อว่า Tech Talk นะฮะก็พูดถึงเรื่องนี้แต่1ปีมาแล้วครับที่เงียบหายไปเลยนะครับยังไงก็ช่วยจับตาดูด้วยนะครับผมฝากติดตามในเรื่องของ Bitcoin ด้วยนะฮะกับ BitcoinCrazy ครับบาร์กระสือของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยครับผม support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆนะและดูไปด้วยกันอย่าพลาดทุกคลิปเลยเพราะว่ามีสาระเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็คุณสามารถเติมใจให้ผมผ่านทาง True Money Wallet ได้เลยนะครับใครเห็นปุ่มจอยข้างล่างถ้ามีนะก็กดได้เลยครับ support แบบรายเดือนนะครับไม่มีไม่เป็นไรครับก็เป็นครั้งคราวผ่าน True Money นะครับผมใครอยากเทรด cryptocurrency อยากมี wallet ของตัวเองหรือมีอยู่แล้วอยากมีเพิ่มแนะนำ Bybit ครับ Bybit คือ1ใน 5 ผู้ให้บริการซื้อขายและเปลี่ยนคริปโตที่ ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกตอนนี้นะครับผมมีคนใช้งานเยอะมากใช้ง่ายปลอดภัยมีเหรียญให้เลือกเยอะมากด้วยนะครับ ใครอยากได้ reward อยากได้ส่วนลดพิเศษต่างๆมากมายสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นดูจบแล้วเลื่อนลงไปดูแล้วกันนะครับผมคุณจะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ